สวัสดีมีความสุขค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้น้อง ATM พันไม้ก็จะพาทุกคนมาดูไม้ที่เราได้เพาะพันธุ์ใหม่กันนะคะ วันนี้เราก็ได้งาน เปลี่ยนดินให้ช้างค่ะแม่ช้างขาวต้นนี้เนาะก็ยังสวยอยู่เสมอนะคะ นี่จ้ะเราก็เปลี่ยนดินเนาะลูกก็เต็มคอเลยค่ะ ยังไม่ได้แยกเนาะแต่เราก็เป็นไม้สะสมของสวนเราเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นกระถางขนาดนี้ค่ะ นี่จ้าก็ใส่แค่มะพร้าวสับแล้วก็ดินถุงแล้วก็ใบกัมปูนะจ๊ะแล้วก็รองโฟมตรงก้นกระถางค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงที่เรานำไม้มารับแดดช่วงเช้าๆนะจ๊ะเดี๋ยวตะวันขึ้นก็แดดเขาก็จะส่องมาช่วงเช้าประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงค่ะชุดตรงนี้จะรับแดดเนาะเราก็ให้ไม้ของเราเนี่ยได้รับแดดช่วงเช้าๆนะจ๊ะเดี๋ยวแดดก็จะส่องขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะ นี่จ้ะเราก็ให้แม่เขาได้รับแดดเนาะตัวนั้นจะเป็นเซเรนค่ะเซเรนเราก็เพิ่งอัพกระถางได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะเขาก็ออกใบมาให้ที่สวยมากๆเลยค่ะดูสิเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะจ๊ะ โชคเก้าชั้นแล้วก็กวักมรกตด่างเหลืองเนาะ แล้วก็จะเป็นโซนตรงนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นที่เพิ่ง up size กระถางให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกวักมรกตด่างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดำด่างเนาะ นี่ค่ะเราพาแม่เขาเนาะมา รับหินรับดินชุ่มๆนะคะ ตรงช่วงนี้ช่วงชายคาโรงรถค่ะ แล้วก็ เราก็ให้เขาได้ความชื้นแล้วก็แสงสว่างที่เพียงพอ เขาจะได้สร้างหน่อเร็วนะคะ สร้างหัวสร้างหน่อเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะว่าช่วงนี้หมดฝนแล้วค่ะ เราสามารถนำไม้นำกวักมรกตเนาะออกมารับแดดใต้ชายคาเนาะสักประมาณถึงช่วงเมษาเราก็จะนำไปไว้ใต้สแลมจ้ะเอาไปไว้ใต้สแลมเนาะแล้วก็ไม่ให้โดนฝนมากเพราะว่าเดี๋ยวหัวกับรากเขาจะเน่าได้นะจ๊ะเพราะกวักมรกตน่ะเขาจะไม่ชอบน้ำเยอะเนาะ เราก็เลย ต้องนำเขาเข้าไปในใต้ชายคาค่ะ แต่ก็จะมีแสงสว่างเนาะเดี๋ยวเราจะ ซื้อโซลาร์เซลล์เนาะไฟโซลาร์เซลล์มาเปิดให้ตอนกลางคืนช่วงที่ว่าเป็นช่วงหน้าฝน เพื่อที่จะไม่ให้รากเขาเน่านะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนบรรยากาศให้ ช่วงนี้ก็พามารับแดดช่วงเช้าๆก่อน เนี่ยเป็นบรรยากาศตรงโซนใหม่นะคะแม่น้อง ATM หรือโซนนี้แล้วก็ นำต้นไม้มารับแดดค่ะ เพื่อที่จะได้ไม้เขาจะได้ออกสีเนาะ ออกสีแล้วก็กัดสีได้สวยๆ แล้วก็สร้างหัวสร้างหน่อได้เร็วขึ้นนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นแม่ ปล่อยแม่ออกก็ตั้งแม่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆ อันนี้จะเป็นส้มมิรินดานะคะ เนี่ยส้มสีไม่กลืนค่ะ ต้นนี้อันเนี้ยกิ่งนี้อยู่มาประมาณ2 ปีครึ่งแล้วค่ะ สีไม่กลืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดำด่างค่ะ อันนี้ดำด่างส้ม silver เนาะ สี multicolor เขามีหลายสีเนาะ หลังใบจะเป็นสีชมพูค่ะ มาแม่น้อง ATM ให้ดูนะคะ อันนี้หลังใบเขาจะเป็นสีชมพูเนาะ แต่ข้างหน้าจะเป็นส้ม แล้วก็มีสีเคลือบเงิน เคลือบเงินแล้วก็ดำนะจ๊ะ มีได้หลายสีเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะทุกคนวันนี้แม่น้อง ATM พามาดูไม้ที่เรานำมาให้โดนแดดช่วงเช้าๆกันนะคะ ฝากสวนน้อง ATM พันไม้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ